สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ พี่ๆน้องๆจะถึงปีใหม่แล้วนะครับ รีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าทางร้านเราจะปิดร้านนะครับ วันที่ 28 ธันวาคมนะครับ แต่ว่าหยุดขนส่งน่าจะประมาณสัก 25 26มั้งครับ เพราะว่าเขาจะปิดรับขนส่งแล้วนะครับ รีบๆกันนะครับ ถ้าวันที่ 28 ยังเปิดอยู่นะครับ ถ้าอยากได้ตู้ชุดเครื่องเสียงหรือว่าอยากได้อะไรก็มารับที่ร้านเลยนะครับ มารับที่ร้านเลย วันนี้ก็อย่างที่พี่น้องเห็นเลยนะครับ ด้านหลังผม ปิดตู้ 18 มาตินไปอีก 10 ใบนะครับ พี่ๆน้องๆคือตัวนี้ก็เป็นเบสซับภายในเล่นภายในก็เสียงดีนะครับ ตัวนี้นะ เล่นภายนอกก็ได้ภายในก็ดี อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วเป็นดอกเป็นตู้ที่ไม่เลือกดอกด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ดอกไหนก็ออกมาเสียงดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูพี่ๆน้องๆดู ยิงตะแกรง <laughs> ยิงไปแล้วนะครับ ตะแกรงก็เป็นตะแกรง นอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับ ตัวนี้เป็นดี สีดีสีเนียนนะครับ แบบเนียนกิ๊บไม่หยาบเหมือนงานไทยนะ ไม่ได้พูดว่างานไทยไม่ดีนะครับ แต่ในระดับที่ราคาเท่ากัน งานนอกดีกว่านะครับนี่น้องก็10ใบนะครับ วันนี้ก็ใบละ 3,400 บาทนะครับ ก็ รีบๆจับรีบๆจองนะครับ คือขายดีมากนี่ก็เป็นร้านค้าที่เราจะส่งไปนะครับ ตัวนี้10ใบนะครับ เราจะส่งไปพิจิกนะครับ ตัวนี้ไปพิจิกนะครับ10ใบนะแล้วก็จะมี กลาง15ด้วยนะครับ อีก10ใบคือเขาสั่งไป20เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ ถ้าสั่งถึง10ใบขึ้นไปหรือ12หรือว่าเป็นโหลหนึ่งนะครับ เราจะทำราคาส่งให้เลยนะครับ จากสมมุตินะ สมมุติเอาแบบว่าสมมุตินะ จาก 3,000 นะครับ ถ้าเป็นราคาส่งก็อาจจะเป็น 2,800 นะครับ ก็อาจจะมีรายแบบลดให้นะครับ ก็เป็นราคาส่งเนาะก็เข้าใจนะครับ เข้าใจกันแบบนั้นนะพี่ๆน้องๆก็เป็นอีกเบสตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆว่าเสียงดี แล้วก็รูปทรงสวยนะครับอ่ะ นี่สวยสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นแบบสไตล์แบบหรูหรา ไปในตัวเลยนะครับ ตัวนี้แบบถ้ามีโลโก้ติดหรือว่าใครอยากจะไปติดโลโก้แบรนด์เจ้าโน้นเจ้านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ทางร้านเราก็ขายเป็นโนโลโก้ไปให้นะครับ แล้วแต่พี่ๆน้องๆจะไปติดเป็นแบรนด์ของพี่ๆน้องๆเองเลยนะครับ เผ็ดมากเลย เผ็ดมากเพราะว่ากินไส้กรอกมาเมื่อกี้นะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเขาดู นะครับ นี่ก็ ผมจะพาพี่ๆน้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยเห็นไหมครับ ก็รูปร่างก็สวยนะครับ เป็นเบ้า4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็แบบสไตล์หรูหราไปในตัวนะครับ ตัวนี้ก็อยากแนะนำพี่ๆน้องนะครับ แล้วก็จะมีหูเหล็กจับแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็เป็นร้านค้านะพี่ๆน้องก็ เขาอาจจะคุยกับผู้จัดการผมหรือว่าเรื่องราคาการส่งนะ ถ้าเป็นขายปลีกก็จะอีกราคาหนึ่งถ้าขายส่งให้ร้านค้าก็จะอีกราคาหนึ่งเพราะว่าเราต้องให้ร้านค้าไปต่อยอดนะครับ ให้ลูกค้าแบบว่าร้านค้าไปต่อยอดขายยอดนะครับ ถ้าเราคิดแบบราคาปลีกแล้วเขาจะไปกินอะไร เขาจะกินเปอร์เซ็นต์ตรงไหนนะครับ เราก็เห็นใจคุณลูกค้าแบบว่าที่เป็นร้านค้านะเขาก็อาจจะทำราคากันเองลดกันเองไปในตัวนะ ประมาณนี้นะพี่น้อง
ย้ายโกดังพี่มันจะ
10 ใบนะครับพี่ๆน้องผมจะต้องแบบไปยิงนะครับ ตัวนี้ก็ใบละ 3,400 บาทนะครับ ผมก็อยากแนะนำพี่ๆน้องเป็นเบสที่เสียงดีนะครับ เล่นภายในนี่เสียงยิ่งหนึบนะครับ ยิ่งหนึบไม้ก็ทำมาจากไม้อัดภูเขาแท้นะครับ นี่นะครับ สีก็ดูครับพี่ๆน้อง ให้พี่ๆน้องตัดสินใจเอาเองเลยนะ สีนี่ดีเนียนเห็นไหมขอบตะแกรงก็ มันดีนะครับสำหรับแบบงานไทยกับงานนอกในราคาเท่าๆกันนะ ผมก็ต้องเชียร์นอกอยู่แล้ว เพราะว่าสีมันละเอียดมากถ้าเป็นงานไทยนะจะหยาบกว่านี้นะครับ